สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ตูเคนเซลกูนะครับ ผมมารุตอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมารายงานข่าวมีข่าวดีๆ มานำเสนอเกี่ยวกับการเยียวยาอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้สำหรับพี่น้องที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ มาตามข่าวเลยดีกว่านะฮะ คลังตอบข้อสงสัยทำไมว่ากระบวนการทบทวนสิทธิ์เราไม่ทิ้งกันนั้นต้องใช้เวลานานถึง2สัปดาห์เลยทีเดียวนะฮะทั้งที่รัฐบาลก็มีฐานข้อมูลผู้ลงทะเบียนอยู่แล้วนั่นเองจากกรณีรัฐบาลเปิดมาตรการเยียวยาลูกจ้างชั่วคราวนะฮะอาชีพอิสระนอกระบบประกันสังคม ที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิดนั่นเองจะได้รับเงินสนับสนุนรายละ 5,000 บาทต่อเดือนที่เราก็รู้ๆกันอยู่นะฮะโดยต้องลงทะเบียนอีกเช่นเคยฮะกับ www นั่นแหละเราไม่ทิ้งกัน .com เท่านั้น ล่าสุดสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเผยคำถามและคำตอบเกี่ยวกับเราไม่ทิ้งกันมาตรการมอบเงินช่วยเหลือเยียวยา 5,000 บาทจากผลกระทบวิกฤตโควิดโดยระบุว่าคำถามนะฮะ กระบวนการหลังยื่นทบทวนสิทธิ์กรณีเงินเยียวยา 5,000 บาทนั้นทำไมถึงต้องใช้เวลาถึง2สัปดาห์กันเลยทีเดียว ทั้งที่รัฐบาลมีข้อมูลผู้ลงทะเบียนอยู่แล้วนั้น และก็สามารถมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบได้ทันทีเลย แสดงให้เห็นถึงว่ารัฐบาลผิดสัญญาและหลอกลวงประชาชนนั่นเองเพื่อหวังซื้อเวลาไปเรื่อยๆโดยไม่เห็นใจความยากลำบากของพี่น้องประชาชนอันนี้ผมเห็นด้วยนะครับรัฐบาลอาจไม่ที่ผมเคยบอกว่ารัฐบาลอาจไม่มีเงินก็ได้ถังแตกก็ได้หรือเก็บเงินไม่ซื้อรถถังอะไรนะของเล่นของวันเด็กนะฮะไปดูคำตอบดีกว่าว่ากระทรวงการคลังจะตอบยังไงหนึ่งนะฮะคำตอบของกระทรวงการคลังขณะนี้ กระทรวงการคลังได้เปิดให้กลุ่มผู้ที่ได้รับสิทธิ์เงินเยียวยา 5,000 บาท ถึง 3 เดือนนะฮะ และประสงค์จะขอทบทวนสิทธิ์สามารถยื่นขอทบทวนสิทธิ์ได้เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์เข้าสู่กระบวนการพิจารณาการจัดสรรเงินเยียวยาใหม่อีกครั้งหนึ่งโดยข้อมูลณ วันที่ 22 นะฮะอันนี้เป็นข้อมูลวันที่ 22 มีผู้ยื่นขอทบทวนสิทธิ์แล้วกว่า 1.9 ล้านคน เยอะนะ คนเดือดร้อนนะฮะท่าน ไปดูคำถามข้อที่ 2 กันเลยดีกว่า สำหรับการดำเนินการทบทวนสิทธิ์หลังจากผู้ที่ยื่นทบทวนสิทธิ์มาแล้ว กระทรวงการคลังจะนำข้อมูลของผู้ยื่นทบทวนสิทธิ์เช่น อาชีพ ชื่อสถานประกอบการสถานที่ที่ติดต่อได้เบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้เป็นต้นนะครับมาประมวลผลเพื่อคัดกรองก่อนอีกครั้งก่อนที่จะจัดสรรให้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่และเจ้าหน้าที่จะต้องยืนยันตัวตนและการประกอบอาชีพของผู้ลงทะเบียนผ่านระบบที่ออกแบบไว้ เพื่อนำข้อมูลจากการลงพื้นที่มาประกอบพิจารณาให้สิทธิ์รับเงินเยียวยาต่อไป ซึ่งการดำเนินการต่างๆมีกลไกมีขั้นตอนและต้องใช้เวลาดำเนินการไม่ได้เป็นการยื้อเวลาแต่อย่างใด คลังบอกไม่ได้เป็นการยื้อเวลานะครับ แค่ไปตรวจสอบจริงๆ และข้อ 3 ที่เป็นคำตอบนะฮะ อย่างไรก็ดีนะครับกระทรวงการคลังและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งกระบวนการทุกอย่างให้แล้วเสร็จโดยเร็วที่สุด เพื่อให้เงินถึงมือประชาชนทุกคนที่ได้รับผลกระทบอย่างเร็ว นี่อันนี้คือคำตอบนะฮะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของคำถามนะฮะ ที่ประชาชนถามกระทรวงการคลังมาว่าทำไมมันช้าจริงๆ ก็มันช้าจริงๆนะ เอาง่ายๆผมลงทะเบียนตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ก็ไม่แน่ใจนะก็ปลายมีนาคมฮะ ขนาดนี้ประกันสังคมก็มีบางส่วนได้แล้วฮะแต่ ผมถือว่ายังน้อยนะเขาบอกว่า จ่ายไป 700,000 กว่ารายละผมว่าจะถึงหรือเปล่าถึงพันรายหรือเปล่า ก็ วันนี้ก็เป็นจ่ายรอบที่2ใช่ไหมฮะถือรอบที่ทบทวนสิทธิ์อีกรอบหนึ่ง ไม่แน่ใจว่ามีท่านที่ได้เงินหรือเปล่าใครที่ได้เม้มมา ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับอยากรู้เหมือนกันว่าใครได้ใครไม่ได้ยังไงมาพูดคุยกันครับแล้วผมจะหาคำตอบมาให้นะฮะสำหรับวันนี้ก็อยากให้ทุกคนได้ทุกคนเลยฮะจริงๆผมก็อวยพรทุกคลิปแล้วฮะนะฮะจริงๆแล้วประชาชนเดือดร้อนมากครับคนผู้ที่ไม่เดือดร้อนก็คือพวกท่านลุงๆนะฮะที่บริหารประเทศนะครับก็ขอให้ช่วยกันไวๆเร็วๆนะฮะสำหรับพวกลุงๆนะครับ ท้ายนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีได้รับเงิน 5,000 บาทและเริ่มต้นใช้ชีวิตด้วยการทำงานสักทีนะครับโชคดีทุกท่านครับก็ทิ้งท้ายนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ โชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ